สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าถุงซิปข้างนะคะ เราจะเห็นว่าผ้าถุงตัวนี้เป็นลายขวางค่ะ ช่วงที่เราใส่ซิปก็จะใส่ยากมากค่ะ การที่เราจะใส่ซิปให้ตรงเป๊ะได้แบบนี้นะคะ ก็จะต้องมีขั้นตอนและเทคนิคนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ว่ามีขั้นตอนการทำอย่างไรนะคะ ก็ถ้ารู้เทคนิคนี้ก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นค่ะ เข้าไปดูเลยจ้า
มาค่ะ เรามาดูวิธีการใส่ซิปกันนะคะ เราก็จะมีซิปขนาดนี้นะคะ เป็นซิปซ่อนหรือซิปญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ มีขนาด 9 นิ้วค่ะ ที่เราจะใส่ตะเข็บ ที่เราจะติดซิปข้างกันนะคะ ซิปที่เราจะติดก็คือจะเป็นด้านซ้ายมือนะคะ โดยที่เวลาเราเย็บนะคะ อันนี้เป็นเส้นเอวที่เรามีการติ๊กไว้แล้วนะคะว่าหัวซิปเขาจะต้องอยู่ตรงกัน เวลาเรามาเข้าขอบหรือติดตะขอเขาจะได้ตรงกันนะคะ ก็เวลาเราเย็บนะคะ ตะเข็บข้างนี่ก็คือต้องให้ตรงกันแบบนี้เลยสำหรับผ้าลายขวางนะ ก็เวลาเราเย็บมานะคะ เราก็จะเว้นอยู่ที่เย็บนะคะ 8 นิ้วค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้ที่ข้างในนะคะ เราจะเย็บจากข้างล่างขึ้นมานะคะ จนถึงตรงนี้ 8 นิ้ว หลังจากนั้นก็ย้ำตรงนี้ไว้ เราจะเย็บมาจากข้างล่างขึ้นมาจนถึงตรงนี้ 8 นิ้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ย้ำตรงนี้ไว้ แล้วตรงนี้เราจะเปิดด้ายห่างไว้นะคะ เพื่อเป็นการใส่ซิป แต่ถ้าเป็นผ้าลายขวาง เราจะอย่าเพิ่งเลาะตรงนี้ออกก่อนนะคะ เราจะต้องเย็บเนาก่อนค่ะ เพื่อให้ตรงรอยขวาง เพื่อให้ผ้าลายขวางตัวนี้ที่เราล็อกไว้อะเขาจะอยู่ได้อยู่ตรงนะคะทีนี้วิธีการเย็บนะ เราก็เริ่มเลยค่ะ ก็กลับข้างในออกมา
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เมื่อกลับด้านในออกมาแล้วนะคะ เราก็จะต้องติ๊กหัวซิปค่ะนะคะ ให้เขาจากเส้นเอวนี่นะ ก็ลงมาหัวซิปก็จะคว่ำลงแบบนี้ค่ะ เอาซิปหัวคว่ำลงไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ให้ที่กั้นซิปน่ะเลยจากเส้นเอวมาประมาณครึ่งเซนค่ะนะคะ เพราะว่าเวลาเรารูดตะขอเขาจะได้ไม่มีรูโหว่มากเกินไป หลังจากนั้นเราก็วางซิปให้แนบกับตะเข็บข้างเลยนะคะ ที่เรารีดนะที่เรารีดไว้ที่เรายังไม่ได้เลาะก็เนี่ยค่ะ เย็บไปให้สุดซิปเลยค่ะนะคะ เย็บเนาได้ห่างๆค่ะ เมื่อเราได้เส้นหนึ่งแล้วเราก็มาเย็บอีกฝั่งค่ะรูดขึ้นมานะคะ เราจะเห็นว่าหัวซิปเขาจะอยู่ด้านในแล้วทีนี้นะคะ เราก็จะต้องเอาด้ายหลุดด้ายหลุด หลังจากนั้นเราก็เย็บเนาอีกฝั่งหนึ่งค่ะก็เย็บเนามาเลย ทีนี้ช่วงหัวซิปเนี่ยระวังนะคะ เพราะว่าเขาอย่างที่บอกว่าหัวเขาจะอยู่แนบกับตัว เราต้องระวังนะคะ ไม่งั้นจะโดนตีนผี เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็จะต้องมาเลาะค่ะ เลาะที่เราเย็บไว้ที่เราเปิดที่เย็บด้ายห่างไว้ 8 นิ้วอะนะคะ เพื่อเปิดแบบใส่ซิปที่เป็นเส้นจริงแล้วค่ะนะคะ นี่เมื่อเราเปิดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เราจะเห็นว่าวิธีนี้จะทำให้เราล็อกลายเนี่ยลายก็จะไม่เคลื่อนค่ะ เพราะเรามีการเย็บล็อกเนาไว้แล้วเส้นในนะคะ ก่อนที่เราจะมาเปิดเส้นนี้นะ เมื่อเราได้แล้วก็เก็บเศษด้ายให้เรียบร้อยค่ะ ก่อนที่เย็บเส้นจริงนะคะ นี่ก็เก็บให้เรียบร้อยมองดูนะคะ นี่รูดซิปลงมาทีนี้ เราจะต้องรูดหัวซิปลงมาข้างล่างก่อนค่ะ ถ้าเราเอาลงไม่ได้เราก็ต้องเลาะที่เราเย็บเนาไว้นะคะทำยังไงก็ได้เพื่อให้หัวซิปเขาออกมาอยู่ตรงด้านในเนี่ยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราเย็บแล้ว ตีนผีเขาเข้าไม่ได้ หลังจากนั้นเราจะมีการเปลี่ยนตีนผีกันค่ะ เพื่อเป็นการใส่ซิปซ่อนนะคะ ตีนผีแบบนี้เป็นตีนผีสำเร็จรูป ที่เขาเรียกว่าตีนผีติดซิปซ่อนหรือตีนผีญี่ปุ่นนั่นเองนะคะนี่ก็ซื้อสำเร็จได้ทั่วไปค่ะ ก็เดี๋ยวนี้ใช้แบบนี้เพราะว่าง่ายสะดวกค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราติดซิปแล้วจะแนบสนิทค่ะนะคะ คือเวลาติดอะเส้นตะเข็บเขาจะสวยเนียนมากเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มเย็บค่ะนะคะ ก็เริ่มเย็บไปเลย ค่ะ เริ่มเย็บนะคะ เราก็จะต้องจัดตีนผีเขาให้เข้ากับร่องซิปพอดีนะคะ เมื่อเรามั่นใจแล้วเราก็เย็บย้ำหัวซิปนิดนึงนะคะ สัก 2-3 รอบนะ หลังจากนั้นเราก็วางซิปไปเรื่อยๆค่ะ เราไม่ต้องเกร็งมากนะคะ เพราะว่าเรามีการเนาเส้นไว้แล้วนะ ยังไงเขาไม่เคลื่อนไปจากนี้นะเราแค่ระวังเวลาเราเดินอ่ะ คือตีนผีที่เราใส่อ่ะเขาจะต้องแบบแนบไปกับซิปเลยค่ะนะคะ เมื่อถึงตรงใกล้รอยที่เราเปิดไว้นะคะ เราก็จะต้องแบบดูหัวซิปอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เย็บมาให้สุดของเขาเลยนะคะ หลังจากนั้นเมื่อถึงตรงรอยต่อแล้ว เราก็จะต้องย้ำเขานิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ด้ายหลุดนะ นี่เราก็จะได้แล้วหนึ่งฝั่งค่ะนะคะ เย็บอย่างใจเย็นนะคะ ทุกคน ถ้าทำแบบนี้คือเราจะได้ครั้งเดียวผ่านเลยนะคะ ทีนี้เราก็ได้แล้วเราก็จะกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ใส่ไป นี่นะคะระวังเนี่ยช่วงหัวซิปนี่แหละระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นช่วงที่เราต้องจัดแบบช่องซิปของเขานะให้มันตรงกับตีนผีอ่ะให้เขาเข้าร่องพอเขาเข้าร่องแล้วทีเนี้ยซิปของเราจะแนบสนิทเลยค่ะเวลาเราเย็บนะก็ย้ำเหมือนเดิมค่ะ ย้ำหัวซิปนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆนี่นะคะ อันที่สองเนี่ยจะฝั่งอีกฝั่งเนี่ยจะเย็บยากหน่อยเพราะเราเย็บฝั่งแรกไปแล้วนะคะ พอทีนี้พอถึงใกล้เนี่ยใกล้ที่เราจะสุดเนี่ย ตรงนี้แหละเราต้องระวังมากๆดูหัวทรงหัวซิปให้เรียบร้อย แล้วก็เดินไปเรื่อยๆถ้าไม่นั่นแล้วก็ ถ้ามองดูไม่นี่แล้วก็เราออกก่อนนะคะ เอาเขาเย็บเขาติดนี่ตะเข็บข้างเห็นไหม นี่เลาะออกมา นี่ว่าทำไมมันตะกุกตะกักนะนี่ก็ต้องดูนะคะว่าถ้ามันมองดูผิดสังเกตเราก็ต้องดู ว่ายังไงนะคะ ค่ะ เมื่อเราเลาะแล้วนะคะ เราก็จะมาย้ำตะเข็บอีกนิดหนึ่งนะคะ ที่เราเลาะไว้เมื่อกี้เนี่ย ก็เย็บย้อนสักประมาณ1นิ้วค่ะ ถ้าเกิดเรามีการต่อได้นะ ทีนี้ก็ เย็บมา เย็บต่อเลยค่ะ กันนี้มาเนี่ย อย่างที่บอกว่าช่วงเนี้ยเขาจะเย็บยากหน่อยนะคะ ต้องค่อยๆระวัง เราต้องแบะซิปด้วยนะคะ ย้ำเสร็จแล้วค่ะ นี่เราก็จะดูซิว่าเป็นยังไงก็หวังว่าครั้งแรกจะผ่านนะคะก็ผ่านนะคะนี่อันนี้นี่เป็นช่วงที่ทำก็จะต้องลุ้นหน่อยแต่ก็มั่นใจว่าผ่านเพราะว่าทำวิธีนี้มาแล้วรู้สึกว่าทำครั้งเดียวก็ผ่านค่ะทีนี้การรูดเนี่ยตรงนี้เราก็จะต้องดึงหัวซิปโผล่ขึ้นมาแบบเนี่ยให้เขาโผล่มาทางข้างบนก่อน แล้วเราก็ค่อยรูดปื๊ดไปเลยค่ะนะคะ จะเป็นช่วงที่ยากหน่อยนะคะก็ไม่เป็นไรนะค่อยๆค่อยๆนี่เขาไปเขาจะดึงยากหน่อยเนี่ยเราก็ต้อง เอาโผล่หัวซิปโผล่ขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นเราก็รูดขึ้นมาค่ะนี่เห็นไหมล่ะตรงเลยจ้า เนี่ยนะคะก็จะเป็นวิธีนี้แหละค่ะนี่เราก็จะเห็นว่าซิปของเราแนบสนิทเลยค่ะนะคะแล้วตะเข็บเขาก็จะตรงแบบนี้เลยค่ะนี่เห็นไหมวิธีนี้ก็คือใช้ได้ค่ะทุกคนนะก็ลองไปฝึกทำดูค่ะ นี่อ้อยก็ทำแล้วก็ดีก็เลยมาบอกต่อนะคะคือแต่ก่อนนี้ทำอีกแบบหนึ่งนะโอ้ยต้องมาติ๊กติ๊กติ๊กหน้าติ๊กหลังอะไรก็ไม่รู้จนสุดท้ายเราก็เหมือนกับว่าการทำงานของเรามันจะเรียนรู้ได้เองค่ะว่ามันจะต้องหาวิธีว่าจะทำยังไงให้งานของเรามันง่ายขึ้น นะคะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นคือถูกใจมากเลยค่ะเดี๋ยวนี้เจอลายขวางซิปนี่ไม่กลัวแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าเราทำวิธีเนี้ยคือดีแต่ก่อนเนี่ยอ้อยต้องใช้แบบว่าช็อกติ๊กข้างในนะโอ้ยทีนี้มันก็ แบบทุลักทุเลกว่าจะได้อะเนาะแต่ทีนี้ก็อย่างที่บอกประสบการณ์ของเราเขาจะสอนเราเองค่ะว่า แบบประสบการณ์การเย็บด้วยว่าเหมือนกับว่าพอเราเย็บไปมากๆอะมือของเราจะพลิ้วค่ะนะคะ นี่ทีนี้เราก็จะเห็นว่าด้ายเนาของเราอะพอเรามีการเลาะการอะไรก็เนี่ยมันก็จะมองดูไม่เรียบร้อยอ้อก็จะเลาะออกหมดเลยนะแล้วมาเย็บย้ำมาเย็บอีกรอบหนึ่งเขาแบบเย็บให้เรียบร้อยอะเนี่ยเย็บครั้งแรกเนี่ยเหมือนกับเราเย็บแบบห่างๆมากเลย นะคะเราก็เลาะออกไป กล้องนี่เขาจะตกตลอดเลยนะเนี่ย พยายามจะตั้งกล้องให้ดีนะทุกคน ก็ดูไปนะพอประมาณเนาะเฮ้ยพออย่างนี้ตกกล้องอีกแล้วนี่มือไปอยู่ไหนเนี่ย พอให้รู้ว่ากำลังเลาะแล้วกันนะ กำลังเลาะด้ายเนาที่เย็บครั้งแรกออกแล้วเราจะมาเย็บใหม่ นะคะ ก็เป็นแบบนี้ละจ้ะนี่ ชิ้นนี้เป็นอย่างนี้ค่ะ ก็เสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บล็อกนะคะ เย็บล็อกใหม่ไม่ใช่เย็บล็อกพูดผิดก็หมายถึงเย็บเนาใหม่เพื่อให้แบบซิปเขาจะได้แนบกับตะเข็บนะคะทุกคนนะก็เป็นอย่างนี้ละจ้า ก็นี่ทุกคนก็เห็นนะคะว่านี่คือเราทำให้ดูแบบไม่ได้มีการตัดต่อเลยนะเนี่ย
แต่คลิปนี้อ้อยมีการพากย์เสียงใหม่เพราะว่าคลิปวิดีโออันเก่ามันฟี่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 อะไรก็ไม่รู้ก็เลยลบเสียงเดิมไปแล้วก็พากย์ใหม่ นะคะ นี่เสร็จแล้วเป็นยังไงคะนี่เป็นแบบนี้จ้าผ้าถุงตัวนี้ที่ชี้เมื่อกี้นี้ก็คือเป็นรอยต่อซ่อนป้ายนะเพราะว่าผ้าของเราแคบนี่ก็เป็นแบบนี้จ้าเมื่อติดตะขอใส่ขอบแล้วนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะติดตามช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บนะ
ก็จะมีงานหน้าร้านออกมาแบ่งปันแบบนี้แหละค่ะนะคะ ก็พยายามจะทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ เอาละผ้าถุงตัวนี้เสร็จแล้วจ้าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รอชมนะ ฝากติดตามด้วยจ้า